ลีพี่อุ้มแล้วบัดนี้ เอาเอาเอาโอ้ยเขาละสินั่งเอาเออเออเออ
กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ
ระหว่างรอขบวนแห่นะคะ เพชรพันล้านมาดุดแล้วพุ่นพุ่นพุ่น เบย <laughs> ข้ามรุ่นเตี๋ย <laughs> พูดอ่ะเฮ้ยมือเพิ่นไหมล่ะพูดอ่ะ
คือไขมันมันหลายนะเลยมันได้กิน
โอ้ ว่าจังสั้น
มักสาวแล้วแม่นบ่
มักสาวแล้วพี่แซมของเรานะคะ น้ำมูหน่อยอีหลีเดี๋ยวนี้
ผู้บ่าวเพชรมักสาวแล้ว
ถ้าแป้งหนานวลไปลุยอยู่ เออ
มักสาวคนงาม
บ้านนี้นะคะ มาหมดบ้านนะคะ องครักษ์กับมาเบิด ค่าตัวสิได้หลายกว่าหมู่อยู่ดอกบ้านพี่บัวนี่ สองหนุ่มนะคะ พี่บัว พี่แซม สองสาวประกบ สองเจประกบพี่แซม ปุ่น อัน ผู้จัดการเพิ่นขึ้นนั่งทั้งรถแต่แลอยู่
เพชรพันล้านนะคะ แล้วเพิ่นขบวนเพิ่นมาทันแล้วติ
บ่ <laughs> อะบ่แม่นข้างหน้าเพิ่นกินละวะ บ่แม่นข้างหน้าเพิ่นกินละติ อ่ะเฮามายืนรอท่าขบวนบ่ทันได้ไปนี่ <laughs> ไปอีกเทื่อหมดแล้วติเนาะ
เงียบแล้วลูกสาว ลูกข่อยคือใส่มือแดง
พ่อหมู่ติสาวปอมแปม
เน้นท้องติ
เต้ามิ่งพี่ชื่นพี่ปีเพชรพันล้านสาวปอมแปมสาวอุ้ม ปุ่นปุ่น โอ้โอ้อุ้มอุ้มโอ้โอ้ก็ถอยดักไปใส่ละโอ้โอ้โอ้ <laughs> แง่เด็กหน่อย
ตดใส่โลดเด็กหน่อย
แหงแต่ผู้หน่อยอุ้มตดบัดเดี๋ยวปิวแวนเด้เพชรพันล้านเอ้ย เออสาวก็แหงแต่ใหญ่ แหงแต่อ้วนนะบัดนี้ตดเดี๋ยวเดี๋ยวปิวเลยเด้
ลูกข่อยบ่ได้อ้วน
<laughs>
เออลูกข่อยบ่ได้อ้วนได้ล่ะ
บุหรี่พี่อุ่มละบัดนี้ เอาเอาเอาโอ้ยเขาละสินั่งเอาเออเออเออ
เออเป็นหยัง
เออเออเอาโดนลุ่มละเด็กหน่อยเอาเอาอุ้มนั่งเลยอุ้มนั่งนั่งอุ้มนั่ง
สิเข้าไว้ไหมสิออกมาใหม่มันเนาะ
<laughs>
ว่าสิหลงบ่ล่ะตดใส่
วุ่นวายซะเหลือเกินพี่น้องเอ้ย แกงนี่หยังดอกนี่แกงมุนอีปุย
คอนเทนต์ดีเนาะ
เอาเอา
ยอดวิวมันขึ้นดีหรอก
เออ
หลาย
เออ พี่แซมเด้อล่ะพี่แซมเด้ออีหล่าอย่าฟ้าว มาทันหอดเวลา
เขาสิมาเต้นติ
พี่แซมบอกว่าโอ๊ยกูปวดหัวน้ำเด็กหน่อยมูนี่เด้ว่าสันวุ่นวายซะเหลือเกินพี่แซมว่า <laughs> จากอีหยังติ กินยาเสยแล้วพุ่น <laughs> เออเด็กหน่อยกระปอกกระแป๊กมูนี่
พี่แซมมายืนนิ่งๆคือพี่แน่วะ
เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
อันนี้ก็อยากเป็นสร้างน้ำเขาเลย
กาแฟกลับบ้านแล้ว กาแฟเจออันสุ่มเขียวมาเล่นนี้กับบ้านอาดลาดยานเขาเฮียง สุ่มเขียวมาหลายโผดหนีเลย <laughs> สิขามไปหาสั่งปลาแล้ว
สาวบัวอันคุณยาย
คุณยายบัวลอยอยู่ในป่า
ตีคุณยาย
โอ้ย
ยังไปยังนอก คุณยายไปยืนสงบนิ่งแล้ว
ปุ่นปุ่น ปีปีไปวนเอาน่องละบัดนี้ เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่ง เอ้ยเอิ้นเอาพี่ปีละ ทางนี้เอิ้นเอาพี่ เห็นเขาไปอันอ่อนกันทางนั้น สิไปตาย เล็กน้อยเนาะหาหมองเล่นเนาะ
เสือสิงไปใส่น่ะ
คุณยายนะคะ นู่นคุณยาย
งานเนี่ยเขาเด้อ ยังอีหยังเป็นอีหยังดอกพี่น้องเอ้ย
ห้องกันละง่อมต้มอึงเลยพี่น้องอันนี้คืออยู่ด้านหลังนะคะนี่
อันนั้นสองสาว
ด้านหน้าเต็มเลยผุ่นจักเพิ่นล่อหยังอยู่ค่ะยังบ่ทันได้เริ่มกระบวนแห่เลย
ค่ะคุณยายบัวลอย มาเขาคู่บ่ได้ติ
อันนี้ พี่แซมสองเจ๊ ประกบ พี่มิ่งกับแม่
สาวๆนะคะนี่ คือคักคือคักแห้งพี่น้อง
เจ้าคือเปิดแฟลชจังซั่น แม่น
บ่ทันแจ้ง
สั่นละเฮียนอยู่น้ำป่า
บ่ทันแจ้งบ่
บ้านอยู่ในป่านะบ่เห็นหุ่งแล้วเลยเปิดแฟลชมา เออ
อันนี้ขอบคุณชุดสวยๆจากแม่บุ๋มนะคะ
<laughs>
ของพี่ปีด้วยนะคะ
ใช่ค่ะชุดสวยๆจากแม่บุ๋มใส่จนว้าล่ะนี่
เดี๋ยวก็สิพอดีเพราะว่าเกินขึ้นมันก็จะลอย
เออ
สวย
เออ มันก็สิปั่นกระโปรงปิวแว่นแว่นจังซี่ล่ะนี่ลมพัดนี่เห็นบ่
ท่านเดียวกันนะคะนี่ อันนี้ตัดมาจากเมืองนอกอันนี้ตัดมาอยู่อันหยังก่อพยัคฆ์ อยู่สารคามอันนี้
<laughs> อันนี้เมืองพยัคฆ์ติตัดมาจากเมืองพยัคฆ์แม่นบ่พี่ปี
เอาแล้วเนี่ย
อันนี้จากป้าของขยะ
ฮะ
ตะขอเพิ่น ด้ามตะขอเพิ่น เว้าไปคนละอย่างเขาเว้าเรื่องชูดโตไปด้ามตะขอ โอ้ยหูเอ้ยหู
เราบ่ได้ยิน
ท่านั่งเอ้ย
วันนี้คึกคักมากเลยนะคะ
จากดอกเพิ่นอิ่มและวะอยู่ข้างหน้านั่นบอกเพิ่นเลื่อนไปแน่เด้อ
ว่าแม่นหลวงพ่อแล้วอยากอ่านสิสันเทศละติ จากบ่ฮู้คือกัน ถ้าว่านี่สร้างซุปตาซุปบักเขียซุปบักมี่ให้อยู่ข้างหลัง
<laughs> เจ้าก็ฟังแต่ว่าสร้างซุปแน่เนาะสร้างซุป
สร้างซุปตาเนาะซุปบักเขียซุปบักมี่ให้อยู่ข้างหลัง
ซุปซุป โชว์บันท้ายแล้วบัดนี้เอา พากันโชว์บันท้ายแล้ว ละวุ่นละเวียอยู่พี่น้องเอ้ยพุ่นคุณยายก็ติดกันทางพุ่นเอ้า
อย่างกับลูกชายไม่ใช่ยุ่มนี่ก็ได้
ทางนั้นก็ติดกัน
ซุปบักเขียกันสินั่น ฮะอันนี้ก็ซุปตาแม่นบ่ซุปบักเขียซุปบักมี่นี่
แก่งมุนอุยปุยเนาะ
ตาหาแข้งพี่น้องเอ้ยร่วมตัวกันมื้อนี้หลายแฮง
แก่งมุนอุยปุยมุนอุยปุยบันเทิงเสียน
บ่หัวหน้าเพิ่นบอกว่าให้เฮามายืนก่อนบัดเวลาไปถึงสิได้กินหลายๆนะสิได้อิ่มๆจังซี่นะ
แม่นบ่ <laughs> บ่แม่นไปฮอดเขากินหมดแล้วเฮาย่างเตลิดกลับบ้านติอยู่หลังหมู่ปานนี่
พอดีเฮาก็สิได้กินอิ่มๆ
เออ
สิได้กินหลายๆโอ้ยเพิ่มเอ้ยหางสิขาด
เอ้าเสียงยายอันตัวนี่โอ้ยว่าแม่นไปอยู่ข้างหน้าในเขาแล้ว
ก็อยากเป็นซุปตาคือกันเนาะ
<laughs> เลิศคือบ่ได้เป็นอันนั้นว่ะแฟนซีว่ะ
อันนั้นเฮ็ดแนวใดน่ะอันนั้นเฮ็ดแนวใด รัก โอ้พี่เดี๋ยวปีกวิเวกโอ้น้องมามือพี่ อันนี้ก็
เด่นคักว่ะสีเขียวกับสีส้มนี่ขึ้นกล้องคักเลย
อยู่หน้าบ่ได้มันสิไปก่อนเขา
<laughs> หลาอย่าไปจับหางน้อง <laughs> เอ้ยเนาะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้านะคะแม่ๆถ้าชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมนะคะ1ไลค์1แชร์คือ1กำลังใจค่ะบ๊ายบายจ้า ปีใจสวยกัน จ้ากันเสียงเอ้ย ตึงหนึ่งตึงลึงตึงหนึ่งตึงตึงหนึ่งตึงลึงตึงหนึ่งตึงปีกาแฟนี้ล่ะไปอยู่น้ำนองแล้ว <laughs>